เจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้ครูบาก็ขออนุโมทนาบุญ กับญาติโยม ที่ได้ร่วมกันทำบุญบูชาวัตถุมงคล รุ่นเศรษฐีแสนล้าน ซึ่งครูบาได้มอบหมายให้พี่ทนบางแคเป็นผู้จัดสร้างเพื่อนำปัจจัยใช้ในสาธารณประโยชน์ ก็คือจัดซื้อรถกู้ชีพกู้ภัยให้กู้ภัยภายในจังหวัดเชียงราย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ช่วยเหลือโครงการการศึกษา ก็คือโครงการเพชรล้านนา อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อหาทุนในการบูรณะเสนาสนะ ของวัดแสงแก้วโพธิญาณ บุญในครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญที่มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ได้ช่วยเหลือทั้งสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือด้านการศึกษา แล้วก็ช่วยเหลือด้านพระศาสนา ก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะโยมนะ บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ก็ดี ก็ขอให้เป็นพลวะปัจจัยขอให้ท่านทั้งหลาย มีแต่ความคล่องความง่ายความสะดวกสบายทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทำมาค้าขายก็ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้าน แสนล้าน สมความปรารถนาทุกท่านทุกคน ขอให้โชคดีจนถึงพระนิพพาน ขอให้มีความสุขจนถึงพระนิพพาน ขอให้สำเร็จจนถึงพระนิพพาน ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแสนล้าน จนถึงพระนิพพานนะโยมนะ สาธุอนุโมทนาสาธุ
สาธุสาธุสาธุธัมโมทามิ